Power Track จาก PTT Lubricant
เรื่องนี้ไปดูสถานการณ์โควิดกับเรื่องสุดฮิตที่ต้องทำเป็นประจำ
ผมนายชาตรี กาญจนะเสมาจากเทศบาลเมืองบางกลางพนักงานฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิดได้ไปฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อที่โรงพยาบาลสนาม
คุณเจ้าหน้าที่เทศบาลกำลังฉีดฆ่าเชื้อโควิดอยู่ที่โรงพยาบาลสนามตามปกติจนกระทั่ง สองคนผัวเมีย เป็นญาติคนป่วยเอาของมาให้ครับกำลังจะกลับแล้วครับไม่น่าเกี่ยวกัน เอาเข้ามาทำไมเนี่ย
คุณเจ้าหน้าที่ฉีดยาฆ่าเชื้ออยู่เหรอคะ
อ๋อครับครับ
ฉันเอาของมาส่งเสร็จแล้วเนี่ย ฉีดได้ใช่ไหมอะเพราะว่าฉันน่ะเอาอาหารมาส่งให้ที่เต็นท์นะ เพราะฉะนั้นฉันก็ฉีดได้
อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับอ๋อขอฉีดยา
อุ้ย ดีเลยเข้าไปในเต็นท์โควิดน่ากลัวมากเลย ฉีดให้หน่อย ฉีดให้หน่อย
น่ากลัวจริงๆครับแหมคุณเจ้าหน้าที่ฉีดให้เขาหน่อย
ฉีดอีก ฉีดอีกฉีดอีกค่ะ
โอ้ โหเอาอีกเหรอเฮ้ย
ฉีดอีกสิฉีดอีกฉีดเยอะๆฉีดอีก
เยอะไปแล้วนะเฮ้ยเอาอีกเหรอ
ฉีดอีกฉีดอีก
โอ้โหเอาโอ้โหฉีดไปเต็มที่เลยโอ้โหเอา
เอาอีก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  ฉีดอีกค่ะ ฉีดเยอะ
เยอะไปไหมคุณ
ๆฉีดอีกยังไม่พอ
โอ้ยทุกอนูเลยเนี่ยโอ้โห
เอาอีก เอาอีกค่ะ
เอาจนน้ำยาหมดเลยนะ
โอ๊ยทำไมเจ้าหน้าที่อย่ามาน้อยจังเนี่ย เดี๋ยวเชื้อโรคมันไม่ตาย
เชื้อโรคมันตายแล้วเจ๊ยังไม่พออีกเหรอน้ำยาหมดถังแล้วเฮ้ย
เอาอีกค่ะเอาอีก ยังไม่พอ ยังไม่
พอได้ละมั้งแม่มึง
ไป
โอ้โหชุ่มเลยเฮ้ยตัวอะไรวะนั่นโอ้โหพอเหอะออกทุเรศแล้วเนี่ยอัดไปเยอะแล้วเนี่ย
ทำไมแกน่าเกลียดอย่างเงี้ย
โอ้แกก็ไม่ดีกว่าฉันไปเท่าไหร่หรอก
อะ
สภาพ
ดู เละหมดแล้วหน้าเครื่องสำอางเนี่ย
จริงเหรอ เออเดี๋ยวเชื้อโรคมันไม่ตาย เอาอีก
อ้าวนี่ก็ยังไม่หยุดฉีดอีก
ทุเรศเกินทุเรศไปอนาถแล้วเนี่ย
อภิโท โอทำไมอนาถแบบนั้น อยากจะเห็นเป็นอะไรที่ดีกว่านั้นเจ็บช้ำใจตรม ระทมอุราปวดร้าว
ญาติคนไข้ได้เอาของมาส่งอยากจะฉีดเพราะกลัวโควิดขี่รถจักรยานยนต์จอดเรียกเราว่าฉีดให้หน่อยเราก็เลยพ่นให้ทั้งตัวเปียกชุ่มไปทั้งผัวทั้งเมียเลย
ฉีดขนาดนี้นอกจากเชื้อโรคจะตายแล้ว ก็อาจจะทำให้คนอื่นตายได้ขำตายอ่ะ สภาพ
ขอขอบคุณคุณชาตรีกาญจนเสมาเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองบางกรางเจ้าของเรื่องฉีดให้หมดทั้งตัว
เรื่องนี้ไปดูชายลึกลับที่หายวับไปกับตา
ผมดาบตำรวจมนตรีสุขวัญ ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ มีชายผิดตึก
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง นี่อะไร คนทำอะไรบนตึกเนี่ยฮะ สไปเดอร์แมนจะบ้าเหรอสไปเดอร์แมนเขามีแต่ในหนังนี่ของจริงเลยนี่ไงนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงๆด้วยเฮ้ยแต่ไม่ใช่สไปเดอร์แมนมันอะไรกันเนี่ยฮะ
นี่ตอนนี้ ไฟปีนลง
ไอ้ที่สายสอง แยกแหลมทองรู้ป่ะ
มันปีนลงมาด้านหลังพี่ตรงไอ้
เอากระโดดเข้าห้องเขาไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย ที่หาดใหญ่ครับกลางวันแสกๆอยู่ดีๆก็เห็นผู้ชายคนนี้ไต่อะไรอยู่บนตึกครับ คนก็คว้ากล้องมาถ่ายกันอุตลุดเลยเฮ้ยมันเรื่องอะไรกันเนี่ย แต่ที่รู้ๆครับต้องไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆครับเพราะเรื่องดีเนี่ยใครที่จะปีนตึกอย่างนี้แล้วก็ปีนอยู่ดีๆแกก็หายวับไปในตึกเลยเฮ้ยตายแล้วตายแล้วชาวบ้านแถวนี้เดือดร้อนนะไม่กล้าอยู่ครับเนี่ยไม่รู้แกวิ่งไปไหนตอนไหนแล้วเนี่ย ต้องเรียกตำรวจมาจัดการให้ครับไม่งั้นนอนกันไม่ได้แน่คืนนี้ แหมแต่ตำรวจมาก็ยังหาแกไม่เจอก็ต้องเพิ่มตำรวจขึ้นเรื่อยๆไม่งั้นชาวบ้านเนี่ยเขาอยู่กันไม่ได้ครับเพราะไม่รู้เนี่ยแกไปอยู่ที่ไหน โอ้ดีดีโอ้ย เจ้าหน้าที่มาเพิ่มกันเรื่อยๆเลยครับจนมืดค่ำนะครับโอ้ถึงขนาดใช้รถกระเช้าบันไดลอยฟ้ากันเลยเพื่อตามหาตัวแกให้ได้ ใหญ่กันไปเรื่อยๆครับงานนี้ เจ้าหน้าที่เหน็ดเหนื่อยไม่รู้กี่คนต่อกี่คนยันเช้าแล้วก็ยังตามไม่เจอครับแต่ตำรวจก็ต้องทำต่อไปเพราะชาวบ้านเนี่ยเขาต้องการความช่วยเหลือไม่งั้นเนี่ยเขาอยู่กันไม่ได้ ในที่สุดก็เจอแล้วไปลากมาจากห้องห้องหนึ่งครับแกไปหลบอยู่ในห้องเก็บของ
ก็ไปเห็นขาเขาอยู่ใต้เตียงอยู่ใต้เตียงห้องเก็บของ
ใต้ อ๋อใต้เตียงชั้นไหนครับ
ชั้น 3
ชั้น 3ของบ้านพี่เนี่ยครับครับ
โอ้ยแกไปซ่อนในห้องเก็บของแล้วก็เอาลังบังไว้ครับโชคดีที่ขาโผล่เจ้าของบ้านเขาก็เลยเห็นถ้าขาไม่โผล่นะไม่รู้เจ้าหน้าที่จะเหนื่อยเท่าไหร่เนี่ยไปเลยทำเขาวุ่นวายไปทั่วหาดใหญ่เลยมันอะไร อ๋อสงสัยจะหลอนตัวแกไม่รู้หลอนจริงหลอนเล่นแต่คนแถวเนี้ยเขาหลอนแกจริงๆนะดูสิครับ ตั้งแต่กลางวัน มันไต่มาเข้าไปในบ้านเขา เข้าไปในห้องเขายันมืดยันสว่างอีกวันหนึ่งโอ้โห สยองจริงๆแก โอ้ยสุดสยอง ยิ่งมองยิ่งเห็นน่ากลัว โอ้โห ยิ่งมองยิ่งกลัวมันช่างน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
เข้าไปจะขโมยของของชาวบ้านพอมีคนเห็นก็หลบหนีไปอยู่ใต้เตียงห้องเก็บของของชาวบ้านแจ้งเจ้าหน้าที่มาแล้วก็จับตัวเขาออกมาได้คาดว่าจะเกิดมาจากอาการเมายาของเขา
ทีหลังถ้าจะหลอนอย่ามาหลอนบนตึกมันอันตราย ไปหลอนที่วัดดีกว่าบรรยากาศมันได้
ขอขอบคุณดาบตำรวจมนตรีสุขขวัญผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.หาดใหญ่จังหวัดสงขลาเรื่องปีนตึกหลบข้ามคืน
เรื่องนี้ไปดูนักร้องเสียงทองขวัญใจตลอดกาลเป็นใครไปดู
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจันทิมาสตาภาจากกรุงเทพมหานครร้องเพลงคาราโอเกะเล่นกันในหมู่บ้านด้วยค่ะ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง นับช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านพับกบไว้พบกับ ราชันเสียงทองของวงการลูกทุ่งไทยสุรพลยังชะงักยอดรักยังนิ่งชายเมืองสิงห์ยังงงเขาคือราชันตัวไม่ตรงแต่คนหลงทุกทีเชิญพบกับเขาได้เลยครับ โอ้โหราชาเสียงหลงตัวจริงลูกคอ10 ชั้น ว้ายโอ้ยแม่ยกกรีดกราดกันใหญ่ เป็นไงครับเสียงผมสุดยอดไหมครับ นี่เป็นไงล่ะโชว์ โอ้โหหมาตัวนี้เห็นคนร้องเพลงลูกทุ่งก็เข้าไปประกบร้องด้วยทุกที ไงเสียงผมเพราะไหมครับเพราะไหมเพราะอะไรถึงร้อง เดี๋ยวตีปอกแตกเลยหยอกหยอกหยอกแหม น้องหมาตัวนี้น่ารักจริงๆนะครับ เสียงก็เพราะด้วยน่ารักจริงๆ
น้องหมาของฉันน่ารักน้องหมาของฉันน่ากอดฉันรักของฉันตลอดมันช่างน่ากอดน่ารักจริงจริง
ขอย้ำ เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ก็มีน้องหมาชื่อข้าวหอมมาขอร้องด้วย เราก็เลยยื่นไมค์ให้น้อง น้องก็ร้องฮู้ น่ารักเสียงดีแถมตรงจังหวะด้วยค่ะ น่ารักมากๆ
อย่างนี้ต้องมีสังกัดนะเอาเป็นการไปเรียนเรคคอร์ดดีไหม
ขอขอบคุณคุณจันทิมาสตาภากรุงเทพมหานครเรื่องสุนัขขอร้องเพลงด้วย
ให้นิดหน่อยเดี๋ยวเข้ามาดูต่อครับ